เรื่องเยอะแยะ คิดทำไมเนาะซื้อหวยไม่ถูกเคยคิดไหม
ไม่ค่ะ หวังไม่ได้เจ้าค่ะ
นั่นแหละ เพราะฉะนั้น คิดอย่างหนึ่ง ผู้รู้ว่าคิดอย่างหนึ่งนามรู้นามจิตรู้จิต เนี่ย เพราะฉะนั้น จิตใจ มโนวิญญาณหาเจอหรือยัง หารูปร่างกายเนี่ยง่าย แต่หานามหาจิตหาใจหาวิญญาณ เจอไหม วิญญาณแปลว่ารู้ มีวิญญาณไหมเนี่ยทุกรูปทุกคนเนี่ย วิญญาณเกิด หกทางเกิดทางตาได้เห็นเรียกว่าจักขุวิญญาณ เกิดทางหูได้ยินเรียกว่าโสตวิญญาณ เกิดทางจมูกได้กลิ่นเรียกว่า ฆานวิญญาณ เกิดทางลิ้น ได้รสนี่เราได้ทานอาหารฉันอาหาร มีรสขมเปรี้ยวหวานจืดเค็ม รู้รส วิญญาณเนี่ย คนตายมีลิ้นแต่ทำไมไม่รู้ ใช่ไหม เพราะไม่มีอะไร ไม่มีวิญญาณ วิญญาณเกิดทางกาย